ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะ FC ก็ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูในตลาดนะฮะ ถนน รัตนอุทิศนะครับ FC ทั้งซอยนะเป็น ขายของกันดีมากนะตั้งแต่มันมีรอบเช้ากับรอบเย็นนะ FC มีการขายของซ้ายขวาซ้ายขวาเยอะมากยาวมากนะแล้วก็มีร้านเยอะแยะ จะเอาอะไรดีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะทั้งมาม่าทั้งเสื้อผ้าทั้ง ชูชิทั้งแฮมเบอร์เกอร์ทั้ง เพียบเลยนะครับถนนเส้นนี้นะรัตการนะเอาไปดูเลยนะ FC ยังไม่ถึงนะแต่ว่าไป นี่นะ ตอนเช้าก็อีก feel แล้วกลางคืนตอนเย็นก็อีก feel นะครับ คนไหนที่จะมาจองขายนะฮะก็ติดต่อหน้าร้านหน้าบ้านเขาเลยนะ FC นี่ แต่ยังไม่ถึงซอยนะ ช่วงนี้ตอนเย็นก็ที่ร้านก็จะมีการมาตั้งเรียบร้อยแล้วนะ FC เราแค่ไปอุดหนุนกัน โชคสมาน5นะซอย5นะ FC นี่ อีสานคาเช็คคาเซ็ต โอเคนะ สามแยกก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะคุณจะซื้ออะไรนะ รีบซื้อนะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ FC มันอยู่คล้ายๆกับถนนวชิรานะครับจังหวัดสงขลานะ แต่ว่าไม่รู้อันไหนยาวกว่านะ ที่นี่เขามีขายตอนเช้ารอบหนึ่ง นะแล้วก็ ตอนเย็นรอบหนึ่งนะ FC เอาละนี่เริ่มแล้วนะ FC อ้าวเลี้ยวซ้ายนี้เลยนะ FC นี่ ถนนรัตน์อุทิศนะฮะ รัตนอุทิศ นี่ฮะอ๋อเนี่ย ตั้งแต่ร้าน ยาดองเลยนะ FC ขายของกันซ้ายขวาซ้ายขวานะ FC นี่ ผลไม้ต่างๆนะ FC บาร์บีคิวหมาล่านะ นี่ ปลาอบเกลือนะผลน้ำผลไม้ปั่นนะครับ ร้านตัดผมนะ แววตัดผมโอ้โหนะ สตาร์วิลล่ารีสอร์ทเลี้ยวซ้ายเราไปนะ FC นี่ไก่ทอดนะน้ำมันหลอดก็มีนะโอ้โหขนม ป้อนควันก็มีนะ ก็ใช้ไฮโดรเจนนะ FC นี่ข้าวหมกนะฮะอัสมา โหเนี่ย น้ำโชลบี้นะ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีใครมาตั้งอยู่นะต้องเย็นกว่านี้อีกนะเลย นี่เริ่มแล้วนะมีขนมด้วยนะ ยังมีแดดอยู่นะ FC นี่มีการขายกันนะนี่ของลุงนะ ไม้ละ5 บาททุกอย่าง5 บาทหมดเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวไปรอบนี้มาเวียนอีกรอบนึง FC นี่ฮะลูกชิ้นทอดนะบอสบาสนะ ร้านขายยา นี่โอ้โหนี่ การดากล้วยทอดนะชาเชยนะทีชาเยอะแยะโดนัทโรตีก็มีนะสิ ชาพยอมนะ พวกไข่ไก่ไข่อะไรบนเส้นนี้นะ ชูชิโห เซเว่นมี2เซเว่นนะตรงนี้ นี่บางคนยังไม่เอามาตั้งเลยนะตอนเย็นนี้เราลงมาก่อนนะสิ นี่ผลไม้ดองผลไม้สดนะครับ วันนี้ผมว่า FC มาดูถนนรัตน อุทิศนะฮะ รัตนอุทิศนะฮะ FC ขนม เมี่ยงก็มีขนมจีนเมี่ยงเมี่ยงคำเมี่ยงอะไรเนี่ย เยอะแยะ นี่รอบตอนเย็นนะกำลังเนี่ยไปถึงนู่นเลยนะไปถึง3 ทุ่มนะ เพราะตั้งแต่6 โมงเย็นนะมันถึงว่าร้านเต็มแล้วนะร้านเยอะแล้วนะ FC เอาละเดี๋ยวผมขอยูเทิร์นกลับไปนะ FC เนี่ยขายของกันนะโห ร้านมันเยอะมากนะ FC ไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะ ลองแลตายานัดสับปะรดอันเล็กนะ มะพร้าวนะ FC บางคนก็อยู่แถวนี้ก็ได้เปรียบเลยนะ FC ขายของได้เลยไม่ต้องเช่าที่นะ บางคนก็เอ้ยไม่ได้ขายแต่ว่าให้คนอื่นเช่าที่ก็นะ ก็จ่ายเงินไปนะครับ โอเค ผมขอยูเทิร์นกลับไปนะ FC ขี่รถมาหรือเปล่า โอ้มันเจอดีนะสถานีหอยเลยนะ FC นี่ โชคสมานหน้าซอย 19นะ FC กุ้งเผาชุด99 บาทหมาล่าซื้อ10แถม1นะ เอาละเราเดินทางต่อไป อย่า FC ครับอย่าลืมมาหาดใหญ่ต้องมาแวะที่บริเวณนี้ด้วยนะ นี่ผมมาก่อนจริงอ่ะโอ้โหนี่ฮะสาคูสายขนมปากหม้อนะ ถนนรัตนอุทิศนะฮะ FC นี่ฮะแหนมย่างอีสานนะฮะ แฮมเบอร์เกอร์เกาหลีนะไข่ฮะเพิ่มไข่5 บาท นี่ ป้าหยอดเหรียญ ต่อขนตาขอโหเต้า น้ำเต้าหู้น้ำเยอะแยะเลย ไก่ทอดนักมวย คือมันเยอะมากนะเยอะเยอะจริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอีกรอบตอนแบบ เขาตั้งของ option เยอะแยะนะสิค่อยมาอีกรอบ ดูรอบนี้ก่อน โรตี5 บาทนะ FC ไก่ย่าง5 ดาว ผมอยากมีกล้อง310องศาจากไหน FC จะได้มอง FC ดูซ้ายขวาซ้ายขวาได้เลยนะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้นี่ ซูชิซูชิหนึ่ง ซูชิหนึ่งสอง ไก่ทอดหาดใหญ่ ลูกชิ้นฮะ แกโห ซูชิสอง โอ้โหซูชิอะทหง ร้านมันเยอะนะ FC ไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะนี่ พิซซ่าโคน อันนี้ชูชิสาม โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะ FC เตาถ่าน2 บาทอะไรเนี่ย เริ่มเข็นมาละเริ่มเข็นมาขายแล้ว FC ตรงนี้ชั้นนี้ก็ตอนเย็นเยอะมาก น้ำเต้าหู้ หอยทอด30 บาท ขนมโดนัท ซื้อ10 ชิ้นแถม1 ชิ้น โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะ FC นี่ครัวป้านุ้ยก็ยังมีอยู่ข้างในนะ FC เนี่ยโหนี่ร้านผักผมนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูทุบหมู หางหมูยำนะ นี่ฮะ โกตุกนะร้านนี้เลยร้านก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วนี่เลยแล้วนะ FC มีบ้านว่างให้เช่านะ โอเคทุกเหมือนกับบางตลาดหมากฮอตแบบ FC คือ ได้หมดไปทางซอยไหนได้หมดเลยนะ FC บางก็มีซอยตันก็มีนะ FC เราต้องดูให้ดีนะ FC ก็ถือว่าถนนก็ยังมาตรฐานนะจอดซ้ายขวาได้รถวิ่งได้อยู่นะ FC นี่ฮะจอดคู่ขนานกันซ้ายขวานะ ขอบคุณนะครับ